สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ก็เป็นขั้นตอนที่เราเติมน้ำแล้วก็ไล่อากาศ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ สำหรับมือใหม่บอกเลยว่ายากอยู่พอสมควร ยิ่งเราเล่นลูปเยอะๆหรือว่าอะไรเงี้ย พวกหรือข้อเงี้ยอากาศมันจะเข้าไปอุดตามข้อไง แล้วก็จะ เวลาไล่อากาศบางทีต้องคว่ำเครื่องหงายเครื่อง อย่างตัวนี้ที่ผมไล่ก็ต้อง ช่วยกันไล่นะ ไม่ใช่ว่าคนเดียวทำได้นะ ก็จะมีคนนึงคอยเติมน้ำให้แล้วก็ คอยบิด ก็ตัวนี้ทำมา บอกเลยว่าทำเล่นๆ ไม่ได้ไม่ได้แบบว่า จะใช้งานจริงอะไร เพราะถามว่าถ้าใช้งานจริง ใช้อย่างอื่นดีกว่า มันคงจะเย็นกว่านี้แหละ แต่ว่าอันนี้ก็ทำแบบ ทำให้ดูเนาะว่าลูปแต่ละลูปมันเป็นยังไง แล้วก็พอดีได้ปั๊มมาด้วย ก็เลยลองของซะหน่อย โอเค อ่า ก็ มันก็มีบิดบิดเบี้ยวๆนะ พอดี จะไม่ได้จัดทรงอะไรเต็มแบบแล้วกัน ก็ลูปของผมไม่ยากนะ อย่าง ตัวนี้เป็นเข้า ตัวนี้เป็นออก แต่ส่วนฝั่งเนี้ย ที่จริงมันต้องเป็นเข้าไปที่ ซี พี ยู แล้วก็มามากลับมาอะไรเงี้ย แต่ว่าผมตัดตัดไอ้นี่ไปเลย ตัดวนกลับมาเลยนะ ก็จะเป็นลูปเข้ามาปุ๊บ ก็เข้าแท้ง เข้าแท้งแรก แล้วก็ ปั๊ม วนออกมา เข้าไปที่หม้อ หม้อนะครับ หม้อเสร็จก็วน วนมาที่แท้งสอง แท้งสอง นะครับ แท้งสองก็จะวน วนอ้อมมาฝั่งนี้ แท้งสองก็จะวนมาฝั่งนี้ เออ เนี่ย แท้งสองวนมานี้ เข้าฝั่งนี้ แล้วก็ออกฝั่งนี้ วนมานี่ เข้าแท้งสามนะครับ เข้าแท้งสามเสร็จ แท้งสามก็จะปล่อยออกมาทางด้านล่างนี่ ปั๊บ วนขึ้นมา วน วนอ้อมเข้ามา มาทางด้านหน้า แล้วก็วนลูป อันนี้นะครับ เป็นสเต็ปของมัน ก็ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะมาถ่ายตอนเติมสี แต่ตอนเติมสีก็คงจะ มันไม่มีสีส้มอ่ะ ใส่สีม่วงแทนแล้วกันเนาะ เพิ่งได้มาใหม่ด้วยสีม่วง โอเค เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวถ่ายตอน ลงสีมาให้ดูแล้วกัน